สวัสดีครับสวัสดีกราบสวัสดี FC และท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกคือเก่าครับผมกับช่องทองพูน Channel ครับ มื้อนี้บ่าวทองพูน พาท่านผู้ชมมาหาคุณแม่สง่าอีกคือเก่าครับผม เป็น โค้งสุดท้ายครับผมของงวดวันที่1ธันวาคม2566ครับผม คุณแม่เพิ่นมาเพิ่นฝันครับผมฝันเห็นตัวเลขลอยมาครับผมท่านผู้ชม แล้วเลขตัวนั้นจะเป็นตัวใดท่านผู้ชม ก็ขอให้ท่านผู้ชมติดตามไปพร้อมๆกับบ่าวทองพูนนะครับ แต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวความฝันของคุณแม่ก็ฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวทองพูนนำนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผมเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆครับตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชม ในคลิปต่อไปเนาะครับครับผมตอนนี้คุณแม่เพิ่นก็ นั่งถ่าอยู่ครับผมเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะไปติดตามแนวทางดีๆกับคุณแม่สง่าของเฮาครับผมไปครับ
สวัสดีค่ะแม่สง่าค่
จ้า
สวัสดีครับแม่
ะ
หวัดดีจ้า
สง่าครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะก็มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับคุณแม่สง่า
ครับ
อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ
ได้ยินว่าคุณแม่นี่ฝันแล้วว่าสั่นหลังจากกลับมาจากบำเพ็ญเพียรเนาะค่ะ ฝันจังไดคะคุณแม่เว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
<chuckles> เมื่อคืนนี่ก็ เมื่อคืนก็เป็นวันศีลเนาะก็ได้ไปจำศีล
ค่ะ
ไปจำศีลก็ จักว่าฝันไปจั่งใดดอกแต่มันนอนหลับไปเคิบๆไปอั่น เห็นตั้งแต่เลขหกนั่นติล่ะอั่นลอยมาว่าสิท่าเบิ่งหมู่มันอีกมันก็บ่เห็นจักเทื่อนั่นเห็นแต่หกตัวเดียวนั่นติล่ะ
อืม
ลอยมาเลยบ่คุณแม่
เนาะแม่นมันก็มันมาฮอดมันก็บ่อยู่มันก็แล่นไปนำก้นหมู่แต่ว่าหมู่ทางหน้าคือบ่มีจั่งแนมลัดอยู่ก็บ่เห็นบัดเห็นแต่หกอยู่อั่นก็ยังไหลไปเห็นหกตัวเดียว
อืม ครับ
โอ้
อืม
สิหกหยังน้อ
จักแหล้วล่ะเขา <chuckles> จักสิหกหยังแหล้ว
แต่ว่าเห็นแต่เลข600ผ่านไป
แม่น
อืม
ถ้าเบิ่งหมู่ก็บ่มีมาอีก
บ่
ห่วย
เห็นบ่มีก็จักแม่นฝันต่อไปหยังก็จำบ่ได้ก็เลยแล้วเลยก็เลยบ่รู้จักได้เห็นแต่
หก อืม ครับ
ค่ะ
คลับคล้ายคล้ายกับคล้ายเห็นแต่หกตัวเดียว
เห็นแต่หกตัวเดียว
แต่ว่าเลข 6 ตัวนี้นี่มั่นใจเห็นคักๆแม่นบ่คุณแม่
แม่น
ครับ
อืม ก็ให้ FC เพิ่นตีซอยกันเนาะคุณแม่
ก็จั่งซั้นตั่วผู้เพิ่นตีเป็นเพิ่นสิเอาหยังใส่ก็
อืม
ถึงสิเป็นหกหยังก็แล้วแต่เพิ่น
ค่ะ
60 63 ไปซั่นบ่
ผู้แปลเก่งผู้อันนี้มักตัวใดมักอันนั้นตัวใดใส่ก็เอาใส่แต่ว่าเห็นหกตัวเดียว
แล้ว
ครับ
ค่ะ
เออ
บัดนี้อายุของคุณแม่จักปีคะ
63 ปี
อายุของคุณแม่ 63เนาะ
แม่น
63เนาะครับ
ค่ะ
แม่น
อืม อันนี้ก็ ทิมบ่ได้ค่ะ เพราะว่า คุณแม่อายุ63ปี เพราะว่าคุณแม่เป็นคนฝันเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
63ปีมัน63
ค่ะ
ปีอั่น
อย่าง 64บ่คะ
ตั้งแต่อั่น แม่นซื้อ63 62ตั้งแต่ปีก่อนนี่ล่ะ
ครับ
อืม
<laughs> นำอยู่เดี๋ยวนี้
ก็บ่แน่
ค่ะ
อือแม่น
เนาะครับเนาะอาจจะมา 63 64อายุคุณแม่
แต่ว่ามื้อคืนนั่นเห็นหกตัวเดียวจักมันสิหกหยังนั่นนะ
ครับ
ค่ะ
อืม
หรือจะเป็น60บ่คุณแม่บ่มีโตนี่อาจเอา0 ใส่บ่
จักแหล้ว 60 61ไปซั้นบ่รึจั่ง
ครับ
อืม
ใด
บัดนี้ถ้าให้คุณแม่มัก คุณแม่มักตัวใดน้อเลข
อือก็
เอาที่มัก
แต่ว่าอั่น 60นั่นมักอยู่
คักๆ
ครับ
60 50
ครับ
60 50
อืมแม่มักอยู่
ที่เลข
กับ
60 50เนาะครับ
คุณแม่มักเนาะ
17 10 17 19 18 19นี่ล่ะแม่คือ ลองเบิ่งอยู่ตัวละ10ละ20ไปหั่นติ <laughs> ซื้อ
ครับ
17
แม่น
18มักบ่คะ
มักเอาอยู่
17 18 19
แม่น
แล้วก็60
60 50
50
แม่น
เลขที่คุณแม่มักเนาะ
40แม่ซื้อมาเป็นตัวศูนย์ลงมาแม่น
อืมครับ
40เลขที่มัก
80ก็ซื้อ
แสดงว่าแม่นี่ มักศูนย์แห้งรอบนี้
มักศูนย์อยู่
อืมมักศูนย์
บ่แน่ครับผมอาจจะมา 60ก็ได้
แต่ว่าซื้อนักเน้นศูนย์บ่คืออั่นวิ่งศูนย์ก็วิ่งหกนี่ล่ะแต่ว่าตัวสิเอาคันมันคือผู้สิมักวิ่งบ่อันนี้ก็ได้ว่า
ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะว่าลงศูนย์หลายกว่ามันอื่นๆนะ
ครับ
ค่ะ เอาตัวที่แบบ ให้มาคักๆเจ๋งๆตัวหนึ่งแม่คุณแม่ให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน คุณแม่มักตัวใด
มักกันมาเอาตัวเดียวบ่มันก็สิมักหลายตัวอยู่เดะล่ะ
ค่ะเอา
<laughs> แต่ว่ามักตัวเดียวมันสิ
แบบมั่นใจแห้งๆนะคุณแม่
เอ้มั่นใจว่าแต่ม่วนซื้อไว้คือ10มาตั้งแต่19 18ฮอด10ฮอด17แต่บาดม่วนศูนย์ก็คือตั้งแต่05 06 04 08
ครับ ครับ
แต่ว่าสิเอาแต่ว่าท่านผู้สิซื้อนำก็บ่ทันซื้อนะแต่ว่ามัก
อืม
ครับ
แม่ก็มัก50 60 นี่ล่ะ
ครับคุณแม่มั่นใจ 50 60นะครับ
5060 เนาะค่ะ
แม่น
ค่ะบาดนี้สามตัวมีบ่คุณแม่
สามตัวบ่
ค่ะ
แม่ซื้ออันตัวหนึ่งอันอิหยังเนาะ649
649
649
แม่น
สามตัว
แม่น
นี่คือคุณแม่ซื้อไว้แล้ว
ซื้อไว้แล้ว
ค่ะ อันนี้คือเลขมักเพิ่นเนาะ
ซื้อสามตัวเบิ่ง
ค่ะเลขมัก
649คุณแม่เพิ่นก็
649
649 ค่ะ
จัดลอตเตอรี่ไปแล้วเรียบร้อยเนาะครับเนาะ649
แม่น
ค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
ก็บ่มีติล่ะมันก็ฝันได้ส่ำนั้น
อืมครับ
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆคือเลข6ที่ลอยมา
แม่น
ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปจับใส่เนาะครับเนาะมักตัวใด
นั่น เอาไปจับใส่ห้ามมักห้ามบ่มักก็แล้วแต่
ครับ
ค่ะ
ครับ
ผู้ที่ชมผู้ที่ฟังผู้ที่
แต่ว่าก็อย่าลืมอายุแม่เนาะครับเนาะ63
เอานำ แม่นแต่ว่าอายุแม่แม่ก็ซื้อไว้แล้วล่ะ
ค่ะ
ครับ
63
ค่ะ
63 6 63เนาะครับครับ
คุณแม่ฝันสั้นๆเนาะค่ะ ฝันบ่ยาวค่ะ หลังจากเพิ่นมาแตะจำศีลเนาะค่ะ
บ่
คุณแม่นี่สิไปจำศีลทุกๆวันศีลเนาะ
อันตัว6ตัว50 50นั่นก็ฝันแต่พุ่นล่ะเนาะมันก็ฝันก็มามักอยู่แต่พุ่นตั้งแต่เขาซื้อทองให้
อืมครับครับ
อืมค่ะ
อัน50 ตังค์พุ่นน่ะ
ครับ
ค่ะ
เออก็มันมามันก็มาฝันก็มาหันเห็นตกตัวเดียวจังว่ามัน
อืม
อืม
ก็ได้มักอัน50
ครับ
ค่ะ
60เออ
บัดรอบนี้เนาะ คุณแม่ฝันเห็น
แม่น
ก็บ่แน่เด้อครับ
เลขหกตัวเดียว
ฮะ
เพราะว่ารอบก่อนคุณแม่เพิ่นฝันสอง มันฝันสองฝันแม่นบ่สาวหนิง
ฝันสองฝัน
อืมแม่นค่ะ
อาจจะมา560
เนาะ
เพราะว่ารอบก่อนนี่
ก็บ่รู้จัก
แม่มา50รอบนี้6อาจจะมาอีกเพิ่มเติมเป็น560นี่จะเป็น56บ่65บ่ ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเนาะครับเนาะครับ
จ้ะ
ค่ะ
ก็จั่งซั้น
เป็นไปได้ทุกอย่างเนาะคุณแม่เนาะ
ครับ
จ้ะ
ค่ะ แต่คุณแม่เพิ่นก็ฝันสั้นๆฝันเห็นเลขหกเนาะค่ะ ตัวเดียวค่ะ
เด็กหกตัวเดียวแขนๆครับท่านผู้ชม
ค่ะท่านผู้ชมก็เอาไปจับใส่เอาค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้เป็นแนวทางมาแล้วค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณแม่สง่าหลายๆเด้อค่ะ ที่คุณแม่บ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ
จ้า
มาเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่สง่าเบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่1ธันวาคม 2566 ค่ะ เพราะว่างวดวังหันคุณแม่ก็ได้โชคเต็มๆเนาะคุณแม่เนาะ
<chuckles>
ค่ะ
ก็ได้แหน่อยู่
ค่ะ
มันบ่ได้หลายหมื่นกว่าๆนี่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
พอได้ใช้
ถือว่าค่ะถือ
ครับ
<chuckles>
ว่าได้โชคพอได้ใส่เนาะคุณแม่
จ้า
ค่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณแม่สง่าหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะคุณ
จ้
ขอบคุณครับ
แม่ค่
า
ขอบคุณคุณแม่หลายๆครับ
ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องเล่าความฝันแนวทางครับผมของคุณแม่สง่าของเฮาแล้วครับผมบาดนี้บ่าวทองพูนก็จะได้มาสรุปตัวเลขครับผมมาสรุปตัวเลขของคุณแม่สง่าให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านได้เบิ่งกันเนาะครับ ครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณแม่สง่าเพิ่นก็มี2คลิปครับผมบ่าวทองพูนก็จะได้นำมาลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งในคลิปนี้พร้อมๆกันเลยเนาะครับครับผมคลิปแรกของคุณแม่สง่าเพิ่นก็ให้มาครับผมเพิ่นฝันว่ามีคนเอาทองมาให้ครับผมเพิ่นก็ให้มา405ครับผม405 03 03 63 63 2500 03พศเกิดเนาะครับ63นี่เป็นเลขอายุของคุณแม่ครับผม ครับผมส่วนคลิปที่2คือคลิปนี้ครับผม คุณแม่เพิ่นฝันเห็นเลขลอยมาหาครับผม เลข6ลอยมาเพิ่นว่าครับเพิ่นก็ให้มา649 649ครับผม649 63 63 64 64เนาะครับ17 17 18 18 19 19ครับผม แล้วก็มี04 05 06 08ครับผม1ธันวาคม2566ก็ขอให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านครับผมโชคดีโชคหมานกับตัวเลขของคุณแม่สง่าครับผม เนี่ยเบิ่งอาจจะเบิ่ง อยู่หลายตัวเนาะครับก็ให้ท่านผู้ชม เลือกเอาเนาะครับเนาะมักตัวใดชอบตัวใดก็ลองตัวนั้นครับผมครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวทองพูนนำเลยครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผมเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับ